คลิปนี้นะคะจะมาบอกน้องๆค่ะว่าทำยังไงนะคะ ถึงจะเตรียมตัวเข้า BSI ธรรมศาสตร์ได้ค่ะ อันดับแรกนะคะต้องเริ่มจากการเตรียมคะแนนเลยค่ะ แน่นอนนะคะ คะแนนนะคะ ต้องดู requirement จากคณะค่ะว่าแต่ละปีแต่ละรอบในคณะนั้นเนี่ยจะมี requirement ที่แตกต่างกันยังไงนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ค่ะก็จะเป็น IELTS ที่ 6.5 นะคะ หรือว่า TU GET ค่ะ เพราะมันก็คือฝั่งธรรมศาสตร์ใช่ไหมคะ ดังนั้นน้องๆก็ต้องยื่น TU GET ค่ะ หลังจากนั้นน้องๆก็ต้องเตรียมพอร์ตค่ะ พอร์ตนะคะของคณะนี้มีความ outstanding จากคณะอื่นมากๆเลยค่ะ เพราะพอร์ตนะคะหนูต้องโชว์ให้เห็นว่าหนูเนี่ยมีความเป็น service mind หรือว่ามีความ innovative ที่สร้างสรรค์นะคะ พูดง่ายๆเลยคือตามชื่อคณะเลยค่ะ Service Innovation ค่ะ หรือว่านวัตกรรมการบริการนั่นเองค่ะ การที่น้องๆเรียนคณะนี้นะคะ แสดงน้องๆต้องโชว์ให้เห็นได้ว่าน้องเนี่ยสามารถนำนวัตกรรม และการบริการเนี่ยเข้ามาผสานกันได้นะคะ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในอนาคตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่บ้านนะคะ ถ้าเกิดบ้านไหนเนี่ยมีธุรกิจที่เกี่ยวกับการบริการอยู่แล้วเนี่ย เราจะทำยังไงให้ innovation หรือว่านวัตกรรมนะคะ ให้เข้ามา adapt และทำให้โดดเด่นขึ้นได้จากคู่แข่ง business ของเรานะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งคือเด็กๆส่วนใหญ่นะคะ อยากเป็น cabin crew ค่ะ หรือว่า air hostess นั่นเองค่ะ เพราะว่าน้องๆส่วนใหญ่นะคะ จบจากคณะนี้นะคะ จะเป็นแอร์กันค่ะส่วนใหญ่ ซึ่งถ้าเกิดน้องๆตอบไปว่าน้องๆอยากโตขึ้นแล้วอยากจะไปเป็นแอร์เนี่ยน้องต้องตอบได้ว่าอยากเป็นสายการบินไหน แล้วก็ทำไมอยากเป็นสายการบินนี้ และสายการบินนี้มีความโดดเด่นยังไงนะคะ ดังนั้นนะคะน้องๆที่จะไปสอบสัมภาษณ์คณะนี้เนี่ยน้องต้องเข้าใจก่อนว่าคณะนี้ต้องการนักเรียนแบบไหนนะคะพูดง่ายเลยว่านักเรียนต้องไป present ให้กรรมการในการสอบสัมภาษณ์ดูได้ว่าหนูมี passion ในการบริการค่ะ และมากไปกว่านั้นอีกนะคะหนูอยากจะเรียนคณะที่เป็นอินเตอร์ค่ะ เพราะสามารถนำภาษาอังกฤษที่ใช้ใน 4 ปีข้างหน้าเนี่ยไปทำงานในองค์กรที่เป็น international organization ได้ค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ น้องก็อยากทำงานสายการบิน Emirates ค่ะ เพราะว่าการที่ได้ไปอยู่ตะวันออกกลางเนี่ยสามารถใช้ภาษาอังกฤษและก็ service การบริการที่น้องได้การเรียนรู้จาก BSI นะคะในการใช้ในอนาคตค่ะ และสิ่งหนึ่งนะคะที่ครูอยากจะให้หนูเน้นเวลาที่หนูไปตอบสัมภาษณ์นะคะ คือประเทศไทยเรานะคะเป็นประเทศแห่งการบริการค่ะ ดังนั้นนะคะ เน้นได้เลยค่ะว่าเราเนี่ยมาจากประเทศไทยเป็นประเทศแห่ง Service Mind the Land of Smile นะคะ น้องๆเนี่ยอยากจะทำงานในสาย Service Industry ไม่ว่าจะเป็นด้าน Hospitality หรือว่าด้าน Hotel Management นะคะ ในการ uplift ประเทศไทยเราค่ะ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่หนูจะต้อง present ออกมาให้ได้ว่าทำไมถึงหนูอยากเรียนคณะนี้ และมันดียังไงกับ business ของที่บ้าน หรือมันดียังไงกับประเทศของหนูค่ะ